ทุกคนวิวมันแบบ มันจึ้งมากแม่ เดี๋ยวตอนนี้นะคะกำลังจะไปเข้าคิวพายเรือคานูนะคะ เขาจะเปิดบริการให้เช่าตั้งแต่ 8:30 ตอนนี้คนต่อคิวยาวมากก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปพายเรือก่อนแล้วก็ค่อยมาเก็บตกถ่ายรูปบรรยากาศข้างล่างค่ะทุกคน Hello, I'm Ploy. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ploy Warinn Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะเจอกันที่เวลา 6 โมงเช้านะคะ ทุกคนแล้วตอนนี้พลอยก็อยู่ที่บริเวณลานจอดรถ Lake Louise Village นะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะพลอยจะพาทุกคนไปชมทะเลสาบ Moraine Lake นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกับพลอยเลยค่ะ
Let's go.
ทุกคนวิวมันแบบ มันจึ้งมากแม่ เดี๋ยวตอนนี้นะคะกำลังจะไปเข้าคิวพายเรือคานูนะคะ เขาจะเปิดบริการให้เช่าตั้งแต่ 8:30 ตอนนี้คนต่อคิวยาวมากก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปพายเรือก่อนแล้วก็ค่อยมาเก็บตกถ่ายรูปบรรยากาศข้างล่างค่ะทุกคน ว้าว ใครตื่นเต้นบ้างยกมือขึ้นพลอยเอง อากาศเย็นแดดออกก็เลยใส่เสื้อคลุมไว้ก่อนนะคะ ไปค่ะ ไปพายเรือที่ Moraine Lake ด้วยกัน ค่ะ
Let's go.
ทาดาทุกคนทักทายแล้ว วู้ตอนนี้เราสองคนนะคะพายเรือคานูนะคะ อยู่บน Moraine Lake แล้วโอ้ยเป็นครั้งแรกเลยที่ได้แบบว่ามาพายเรือบนทะเลสาบนะคะ แต่จริงๆแล้วพลอยยังไม่ได้พายนะ คนที่พายก็คือข้างหลัง <laughs> อ่ะเป็นไงรู้สึกเป็นไง
สนุกดีฮะเหมือนเรือหางยาว
เอ้ยไม่ใช่ ทุกคนจะบอกว่าเจ้าหน้าที่น่ารักมากนะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยพายไปทางด้านฝั่งขวามือของทะเลสาบนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น stunning view มากๆ โอ๊ยตอนนี้แบบตื่นเต้นมากอยากเห็นแล้ว ไปค่ะไปชมวิวสวยๆนะคะ บนทะเลสาบพร้อมกันค่ะวู้ ทุกคนคะคำแนะนำสำหรับพลอยนะคะ ในการเตรียมตัวมาเที่ยว Moraine Lake เนี่ย เพราะว่ามันเป็น lake ที่แบบมีความ popular มากๆ พอๆกับ Lake Louise เลยนะคะ ถ้าใครที่ตื่นเช้าไม่ไหวแบบพลอยที่จะมารอพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย อย่างที่พลอยบอกไปตอนแรกนะคะว่ารถออกประมาณตี 4:30แล้วเราก็จะอยู่ได้จนถึงประมาณ7:30อันนี้ก็แล้วแต่นะ ถ้าเกิดใครไม่อยากพายเรือก็จะมารอบเช้าก็ได้ แต่พลอยเลือกที่จะมารอบ8:30นะคะ จะบอกว่าดีมากเพราะว่าคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ดังนั้น เราก็จะมีเวลาดื่มด่ำบรรยากาศได้เต็มที่ เราก็ยังมีเวลาแบบว่าซ่อมรูปถ่ายรูปได้เต็มที่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ประมาณ10โมงอ่ะ บอกได้เลยว่า ตรง Rock Pile อ่ะ เนินหินที่ทุกคนจะต้องแบบเดินขึ้นไปถ่ายรูปอะค่ะทุกคนตอนนี้คือคนเต็ม แบบเต็มทุกระเบียบนิ้วเลยเนาะอันเนาะ คือแทบมองไม่เห็นช่องว่างเลย เพราะฉะนั้นพลอยแนะนำว่าควรมาถึง lake นะคะ ไม่เกิน8:30ถ้าใครอยากจะมารอบเช้า อยากจะมาเก็บแสงรอบเช้า ไม่อย่างนั้นนะทุกคน โอกาสที่เราจะได้รูปสวยๆ ปังๆ เวอร์วังอลังการงานสร้างแบบจึ้งมากแม่ยากมากนะคะ จะบอกว่า พายเรือเนี่ยนะ ดูคนอื่นพายดูในรูปเนี่ย มันดูเหมือนง่ายมาก มันดูแบบว่าโอ้ยชิวๆแต่พอมาพายจริงโอ้โห ใช้แรงมากทุกคนแล้วก็คือแอบมีช่วงที่แบบวนอยู่ด้วยนะ <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะพายยังไง แต่ว่าเรามี professional อยู่ข้างหลังนะคะ นางสามารถหมุนเรือเพื่อ turn หา point ในการถ่ายรูปได้ แล้วก็วิวด้านหลังค่ะ เป็นวิวที่ มุมใกล้ชิด Moraine Lake นะคะทุกคน โอเคค่ะ ยังไงนะคะพลอยก็ขอฝากคลิปเที่ยว Moraine Lake นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะทุกคนถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Ploy Warinn Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ บ๊ายบาย